โอเอโอเอ ปู่เองนะ ดูสิคิ้วที่ดูสมชายอย่างนี้ อนาคตจะต้องเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งแน่ๆ ดวงตาที่ใสแจ๋วนี่เต็มไปด้วยความฉลาดทำให้นึกถึงดาริเอลตอนเด็กเลยนะ ท่านแกรนบาซ่าที่ทุกคนหวาดกลัว กับอลันซิลซังผู้กล้ารุ่นก่อนที่แข็งแกร่งที่สุด ต่างกลายเป็นคุณปู่ที่ดี พลังแห่งหลานช่างน่ากลัว เออ แกรนบาซ่า เจ้าทำตัวสนิทสนมกับหลานของข้ามากเกินไปแล้ว เป็นเผ่ามารก็เจียมตัวหน่อยสิ อย่าเอ่ยชื่อเราต่อหน้าแกลนคุง สับสนไปหมดแล้วเห็นไหม แต่เป็นชื่อที่ดีจริงๆ รู้หรือเปล่าว่าเอาชื่อมาจากอะไรอลันซิล ทำไมถึงไม่ใช้อลันบาซ่าล่ะ ก้อยนั่นมันสายตระกูลท่านแกลนบาซ่าไม่ใช่หรือครับ เป็นอะไรไปนะแกลนคุงสกปรกงั้นหรือเจ้าแกมีหนวดนั่น นี่ไงนี่ไงของเล่นนะ อ่านใจหลานสินี่มันต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมอ๋อหลอรีเซ็ตตอนนี้กำลังลำบากอยู่เลยเชียว รีเซ็ตแกลนเรียกละแกลนคุงนี่รีเซ็ตเองนะไม่ใช่แว่นนะ รีเซ็ต ใครรีเซ็ตเนี่ย บอกว่าไงนะโดนโจมตีด้วยตะแก่หนวดงั้นละ เอาสายมาให้เลยแกลนคุง ฮัลโหล นายเป็นใคร บอกชื่อเจ้ามาก่อน ฉันคือเจ้าหน้าที่พิเศษรีเซ็ต ลองแตะแกนคุงแม้แต่นิ้วเดียวดูสิฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง งั้นหรือเราเพิงนรกแกลนบาซ่า เอ๋ กล้าดียังไงมาสนิทกับหลานของเราโดยทิ้งเราไว้ข้างหลัง ระวังจะถูกเผาโดยไม่รู้ตัว หลังจากนี้ไว้ค่อยคุยกันอย่างช้าๆเจ้าหน้าที่พิเศษท่านรีเซ็ต ถึงเวลาอาหารแล้วค่ะ ที่นั่งผิดที่หรือเปล่าสถานที่ผิดหรือเปล่า กลุ่มคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเชิญครับเล่า อะ ทุกคนเป็นคุณพ่อหมดนี่สิเรียกยากจังนะ เอ็นบิวซังเดี๋ยวเรารินให้ ขอบคุณครับ เอ็นบิวซังแข็งแกร่งงั้นหรือ ไม่ขนาดนั้นครับคุณพ่อถูกเรียกว่าเอ็นบิว ชนแก้วชนแก้ว จัตุรเทพที่แข็งแกร่งที่สุดผู้กล้า คุณพ่อกำลังดื่มด้วยกันล่ะ ยังไงดีล่ะมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เอ๋ ดีกันแล้วเหรอ ใช่นั่นเป็นตอนที่ดาริเอลอายุ6 ขวบได้ละมั้ง ทั้งที่การฝึกเวทมนต์ไม่ดีขึ้นเลยแต่ก็ยังพยายามอย่างเต็มที่ คุยกันเรื่องข้าระหว่างที่ดื่มเหล้างั้นหรือ ทั้งที่บอกว่าพอเธอไปตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้ว พอ เราเองก็อยากมีความทรงจำกับลูกชายนะ แม่งเอ้ย สำหรับเรื่องนั้นต้องพอเถอะ ไม่เป็นไร ได้คุยด้วยดาบกับดาริเอลก็เข้าใจได้ ว่าเขาถูกเลี้ยงมาโดยพ่อแม่ที่ดี แกลนบาซ่าเอ๋ย ขอบคุณที่เลี้ยงลูกชายของข้ามาอย่างดี หมดแล้วล่ะ ทั้งที่คนเก็บกวาดควรจะเป็นฉันแท้ๆ แถมวันนี้อาหารเยอะซะด้วย โธ่ ทนเจ็บอยู่นี่นา มาใส่ยากันใหม่เถอะนะ วันนี้ขอโทษนะ ที่ทำให้เป็นห่วงในหลายๆอย่าง แย่จริงๆเลยค่ะ ถ้าอลันซิลซังไม่ใช่คุณพ่อของคุณแล้วก็ คงอยากจะต่อยสักเปี้ยงไปแล้ว ฮ่าฮ่าโธ่คุณก็ด้วยนะคะ ทำอะไรเกินตัวอยู่เสมอ แต่ว่า พยายามได้ดีมากค่ะ คุณที่อ่อนโยนอย่างนี้ ชอบที่สุดเลยค่ะ มาริกา เสร็จแล้วค่ะ งั้นฉันจะไปล้างจานก่อนนะ กรุณากินของหวานพิเศษด้วยนะคะ ว้าว พลุนพลุน เอ๋ ท่านเซเบียนเทส ทำอย่างกับเป็นตาแก่ไปได้ดาริเอล บาดแผลไม่เป็นไรนะ ครับ มาริกาใส่ยาให้แล้ว แต่ก็ยังเจ็บอยู่หน่อยๆ ท่านเซเบียนเทสล่ะครับ เมื่อวานเจอเรื่องน่ากลัวขนาดนั้นจะเป็นไรไหมนะ อาจจะไม่ชอบเผ่ามนุษย์ต่อไปอีกแล้วก็ได้ จะว่าไปตกใจหมดเลยนั่นเนี่ย นายน่าชอบฉันสินะ ก็นะ ช่องว่างก็กว้างเลยเชียว อยู่ดีๆก็มาพูดต่อหน้าทุกคนแบบนั้น แบบนั้น ที่ว่าฉันสำคัญกว่ามาม่าซัง นั่นมันแค่อุปมาอุปไมยคำตอบก็นั่นสินะ เอาเถอะ จะไปคิดดูละกัน ไม่ใช่นะ เดี๋ยวสิ ยังไงดีล่ะ กลายเป็นปัญหาซะแล้วสิ มัวแต่ตื่นตระหนกอยู่อย่างนั้น เป็นตะลุงที่แกล้งสนุกดีจัง ฮ่าฮ่า ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ ท่านอารันซิล รบกวนช่วยฝึกด้วยค่ะ อย่างที่คิดยังจะต่อสู้อยู่อีกเหรอครับ ความโศกเศร้าของผู้ที่อยู่ใกล้เคียงกับท่านเลดี้ เรื่องของอลันซิลซัง อลันซิลซังนั้นโดนตัวเองกลืนกินไปนะครับ ท่านเลดี้เองก็คงรู้แล้วว่าเผ่ามารไม่ได้เลวร้ายทุกคน ถึงอย่างนั้นก็ยังจะต่อสู้หรือครับ แน่นอนสิคะ การกำจัดจอมมารคือหน้าที่ของผู้กล้านะคะ การกำจัดจอมมารเนี่ยสำหรับผู้กล้าแล้วคืออะไรอย่างนั้นเหรอครับ จอมมารนั้นคือจุดสูงสุดของความชั่วร้าย ภัยพิบัติทั้งหมดของโลกนี้ล้วนมีต้นตอจากจอมมาร เพราะเหตุนี้เมื่อปราบจอมมารได้ภัยพิบัติทั้งหมดก็จะหายไปและเข้าสู่ยุคสมัยอันสงบสุข เราผู้กล้ารุ่นก่อนๆต่างก็เชื่อเช่นนั้นและต่อสู้เพื่อมัน การฆ่าจอมมารคือความยุติธรรม นั่นมันไม่ถือความสะดวกของตัวเองไปหน่อยเหรอครับ ใช่และนั่นคือเบื้องหน้านะ จอมมารคือตัวตนที่พิเศษสุดๆของโลกนี้ มีทั้งพลังและความฉลาดที่สูงที่สุด ทางเซนเตอร์กิลเชื่อว่าถ้ากำจัดจอมมารลงได้ก็จะสามารถแย่งมาได้ทั้งหมด ซึ่งจะทำให้เผ่ามนุษย์วิวัฒนาการไปเป็นเผ่าที่สูงกว่าเดิม แรงจูงใจที่แท้จริง มันเอาความสะดวกของตัวเองเป็นที่ตั้งยิ่งกว่าเดิมไม่ใช่หรือไง บนพื้นฐานของอะไรครับ ยกตัวอย่างก็เขาบอกกันว่าเวทมนต์นั้นได้ถูกมอบจากจอมมารให้แก่เผ่ามาร คาดว่าทางเซนเตอร์กิลคงจะคิดว่าถ้ากำจัดจอมมารได้อย่างน้อยก็จะได้เวทมนต์มาไว้ในการครอบครอง ซึ่งความเป็นจริงนั้นจะเป็นอย่างไรงั้นหรือ เมื่อนานมาแล้วก็มีตำนานว่าท่านจอมมารเป็นผู้มอบเวทมนต์ให้ แต่ว่าก็ยังไม่ใช่เรื่องที่ยืนยันได้ ไม่กล้าไปถามเจ้าตัวเหรอครับ ยังไงดีล่ะ ก็แปลกดีนะ อย่างกับจอมมารในตำนานนั่นยังมีชีวิตอยู่จนตราบทุกวันนี้ อ่ะ ใช่ครับ ท่านจอมมารมีรุ่นเดียวมาโดยตลอดครับ เฮ้ ตั้งแต่ที่เรารับตำแหน่งเมื่อ30 ปีที่แล้ว ท่านจอมมารก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง รุ่นก่อนหน้าเราก็พูดเช่นเดียวกัน บางทีคงจะเป็นอมตะ จอมมารเป็นตัวตนที่เหนือธรรมชาติขนาดนั้นเชียว จะเลิกก็ได้นะตามสบาย เอ๋ การต่อสู้ที่ขับเคลื่อนด้วยความโลภของเผ่ามนุษย์ พอได้ยินแล้วคงจะไม่ชอบใช่ไหมล่ะ ถึงหนูจะเลิกก็ตามแต่ก็ยังคงมีการต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆสินะคะ ก็ใช่ ถ้าอย่างนั้นหนูก็จะเป็นต่อค่ะ จะปัดจตุรเทพให้พ้นทางและไปให้ถึงจอมมาร จะไปเห็นด้วยตาตัวเองและค้นพบคำตอบด้วยตัวเองค่ะ เธออาจจะเป็นผู้ที่ต้องไปกางปีกออกสู่โลกกว้างก็เป็นไปได้ ข้าอยากอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้นะครับ คำตอบของตัวเอง กลับมาเถอะนะดาริเอล ไม่ลองมาทำงานให้เซ็นเตอร์กิลดูหรือ ไม่ไปหรอก นั่นสินะ การค้นพบด้วยตัวเองคือสิ่งสำคัญที่สุด เอ๊ะ อะไรกัน ฮะ มีข่าวด่วนมาจากเหมืองมิททิล ที่เหมืองน่ะถูกปีศาจโจมตี ปีศาจที่เหมือง ช่วยส่งกองหนุนไปด่วนเลย กาชิตะเจ้าไปก่อนเลย เดี๋ยวจะตามไป ครับ ท่านเซเบียนเทส ขอรบกวนหน่อยได้ไหมครับ ฟิตปิตันซัง ปีศาจแบบไหนที่มาโจมตีเหรอครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเจอมาก่อนไอ้เจ้านั่น คนผู้นี้ทำสีหน้าถึงขนาดนี้เลยงั้นหรือ จะถึงแล้วล่ะ อะไรกันแสงทางภูเขานั่น หืม ร้อน ท่านดาริเอล ทุกคนฝากต้านปีศาจไว้ด้วย ท่านดาริเอล
千本の刃奏で
ข้าจะไปดูพวกน็อกเกอร์ ขอให้ปลอดภัยทีเถอะ
彼岸の夜風、黒風が吹き抜ける宮殿の片隅、無情の風、千年の羽。